สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์โดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อบอกว่าฆาตกรในระบบ ไอ โอ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แบบนี้ไงครับที่เรียกว่า ไอ โอ มีการระดมปั่นแฮชแท็กกันเมื่อวานนี้ว่าตำรวจฆาตกรบ้าง ตำรวจชนแล้วหนีบ้าง รัฐบาลปราบปรามประชาชนบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นกลบระยำให้กับกองโจรทะลุแก๊สที่ก่อการจลาจลเมืองแบบรายวันกันอยู่เวลานี้นะครับ ทั้งยิงทั้งทุบทำลายทั้งรุมสกรัมตำรวจทั้งจุดพลุไฟโยนระเบิดทั้งเผาซุ้มเฉลิมพระเกียรติย่านสามเหลี่ยมดินแดง คำถามคือว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นใคร ก็กระบวนการสามนิ้วสามสัตว์จานบวกโจ บวกโจรที่รับแผนมาจากต่างชาติอเมริกันยุโรปก่อการล้มระบบกษัตริย์ สถาปนาระบบประธานาธิบดีขึ้นมาแทน คำถามคือว่าเปลี่ยนทำไม คำตอบคือเปลี่ยนเพื่อให้ง่ายต่อการเข้ามาใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานในการต่อกรกับจีนเพื่อปฏิบัติการแผ่อิทธิพลควบคุมอินโดแปซิฟิกของสหรัฐนั่นเอง แล้วทำไม จึงโหมฟืนโหมไฟเพื่อล้มเอาตอนนี้ล่ะนี่ก็คือคำถาม คำตอบคือก็เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่อยมาเนี่ยนะครับ ระบอบทักษิณเนี่ยคุมอำนาจบริหารประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ ยอมเป็นเด็กดีของสหรัฐกับยุโรป สหรัฐนั้นใช้ประเทศไทยเป็นฐานทำอะไรสั่งให้ซ้ายหันขวาหันไปทางไหนทั้งทางการทหารในทางการเมืองในทางการบ้านได้ทั้งนั้นแหละครับ บนผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกัน แต่ว่านับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เข้ามาควบคุมอำนาจปกครองประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประโยชน์ชาติประโยชน์ประชาชน บนความเป็นเอกรัฐเอกราช อันนี้ต้องมาก่อน การบริหารของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่การเอาชาติเนี่ยไปจิ้มกล้องอเมริกัน ไม่ซ้ายหันไม่ขวาหัน ให้กับชาติไหนไม่เอาประโยชน์ชาติไปแลก กับผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างที่ระบอบทักษิณทำจักรวรรดิอำนาจตะวันตกภายใต้กลไกของยิวไซออนิสต์ที่เดินแผน New World Order เป็นอำนาจเดียวที่ครองโลกโดยให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นรัฐบาลโลก แผนในย่านของอุษาคเนย์ของสหรัฐที่ปักหมุดโดยใช้ไทยเป็นฐานกำลัง smooth อยู่ดีๆแล้วครับก็สะดุดกึกขึ้นมาทันทีเลยเหมือนจังหวะกำลังจะลงล็อกคือสหรัฐเนี่ยทิ้งถิ่นย่านนี้ไปนานทีนี้พอเห็นจีนซึ่งเป็นยักษ์ตื่นก็เลยส่งกองเรือที่เจ็ด Comeback Indo-Pacific เป็นเจ้าพ่อคุมถิ่นอยู่ ทีนี้จะคุมได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ประเทศไทยนี่แหละเป็นฐาน แต่ประยุทธ์ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ที่โอบามาตาประสานตาเอาไว้จนหวานหยดจนแฉะ แผนที่จะใช้ไทยเป็นหมากเดินเพื่อขัดขาจีนก็เลยพังลงมาเพราะว่าประยุทธ์นั้นไม่ขายชาติ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แต่จะให้เป็นเด็กดีเดินตามนิ้วชี้ ให้เดินนโยบายเป็นปฏิปักษ์กับจีนให้ยอมเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการปฏิบัติการทั้งลับทั้งแจ้งอย่างนั้น ไม่ได้ประยุทธ์ไม่ทำ นับแต่นั้นนะครับสหรัฐกับยุโรปก็อ้างเหตุว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยบ้างไม่ยอมรับสถานะของรัฐบาลไทยทั้งที่ข้อเท็จจริงแล้วนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีปฏิวัติรัฐประหารเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีครั้งไหนที่สำเร็จเรียบร้อยโดยไม่มีสหรัฐรู้เห็นหรือเป็นเบื้องหลังเลยสักครั้งเดียวจะมีก็แต่นายกประยุทธ์นี่แหละครับ การไม่ยอมเป็นเด็กดีก็ทำให้หมากทั้งกระดานของสหรัฐเนี่ยรวนไปหมดต้องกำจัดให้พ้นไปแล้วเอารัฐบาลระบอบทักษิณ วัวเคยขาม้าเคยขี่กลับมาให้เร็วที่สุดแต่ช่วงนั้นเป็น รัชกาลที่เก้าที่ทั้งโลกเนี่ยยกย่องสหรัฐก็เลยไม่กล้าที่จะใช้แผนล่มชาติล้มสถาบันแบบโจ๋งครึ่มเกินไป ได้แต่เซาะซึมผ่านระบอบแดงทั้งแผ่นดินแล้วก็ใช้ขบวนการใต้ดินเนี่ยผ่านองค์กรเพื่อสังคม และการศึกษาที่ฝังรากอยู่ในหมู่นักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยแม้แต่ในพระในนักเคลื่อนไหวในสื่อรับใช้และก็ผู้นำชุมชนเป็นต้นเดินแผนปฏิบัติการแบบจริงจัง ประจวบกับช่วงเปลี่ยนแผ่นดินเป็นรัชกาลปัจจุบันเนี่ยนะครับบวกกับการเมืองจีนกับสหรัฐเนี่ยกำลังเข้าเขี้ยวกันเลยก็เลยเป็นเงื่อนไขสมพ้องให้สหรัฐเนี่ยตีรุกเข้ามา และหลายเรื่องครับ ถูกหยิบยกสร้างเป็นชุดความคิดนำกระแสระบอบทักษิณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอย่างนี้ มีความชอบธรรมทางสังคมที่จะขับไล่ฝ่ายเผด็จการก็คือรัฐบาลประยุทธ์อย่างนี้ จนช่วงเลือกตั้ง หกหนึ่ง หกสอง สหรัฐกับยุโรปสร้างธนาธรให้เป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่คู่ขนานกับฝ่ายประชาธิปไตยของระบอบทักษิณจากนั้นเนี่ยแผนล้มเจ้าก็เลยเปิดต่อสาธารณะผ่านทางสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยตามพิมพ์เขียวที่ยุโรปกับสหรัฐเนี่ยได้กำหนดเอาไว้และสหรัฐกับยุโรปก็ปฏิบัติการโลกล้อมไทยเป็นคู่ขนานผ่านนักศึกษาตามสถาบันในต่างประเทศอีกด้วย แปลงข้อมูลบิดเบือนประวัติศาสตร์ไทยในระบบสื่อสารไอทีป้ายสีใส่ร้ายพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าหวังให้คนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเกลียดชังว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆเช่น สิบสี่ ตุลา หก ตุลา หรือแม้แต่พฤษภาธมิฬเป็นต้น ล้มประยุทธ์เนี่ยแค่ผลพลอยได้ในฉากการเมืองเฉพาะหน้าเท่านั้นแหละครับแต่มาล้มกษัตริย์แล้วเชิดสุนัขรับใช้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแทนนั่นแหละครับการเมือง ยึดไทยเป็นทาสสหรัฐกับยุโรปแบบถาวร ตอนนี้การจ้วงจาบหยาบช้าพูดจาเหยียดหยามหมิ่นแคลนทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งต่อสาธารณะไม่ใช่สุกงอมอย่างเดียวนะครับหากแต่ถึงขั้นเน่า แหลกแล้วก็เละ ทั้งในคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าไม่ว่าในสถาบันการศึกษาในวัดในโรงเรียนในบ้านในถนนจากการบ่มเพาะของขบวนการล้มเจ้าสามนิ้วสามสัตว์ภายใต้ control สหรัฐยุโรปประสานข่าวสารเป็นปฏิบัติการถึงกันด้วยระบบ ไอ ที อย่านึกนะครับ อย่านึกว่าเรื่องบัตรสีชั่วช้าจากขบวนการสามสัตว์จะมีแค่ในสื่อไทยหรือเว็บไทย หากแต่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆเผยแพร่ไปพร้อมๆกันถามว่าเผยแพร่เพื่ออะไร คำตอบก็คือก็เพื่อบิดเบือนเป็นข้อมูลก่อนคือแฟกซ์ข้อมูลจริง ที่มาทีหลังก็คือเฟกซ์ไงล่ะครับ อย่างที่ปั่นแฮชแท็กว่าตำรวจฆาตกรบ้างตำรวจชนแล้วหนีบ้างไอ้นี่ก็คือตัวอย่างฆาตกรตัวจริงฟ้องโลกฟ้องสังคมก่อนถือว่าเป็นโจทย์ในขณะที่ตำรวจเนี่ยถูกกระทืบ ถูกเอาระเบิดอัดหน้าจนเละถูกรุมทุบรถหวังจะกระชากลากตำรวจที่เป็นคนขับเนี่ยเอาไปสกรัมแต่ไม่มีขบวนการปั่นแฮชแท็ก กลายเป็นจำเลย สังคมส่วนหนึ่งก็ถูกจูงถูกลากไปตามประเด็นที่โจทก์ หรือโจรเนี่ยเป็นตัวตั้ง ว่าตำรวจทำร้ายบ้างยกอ้างความเป็นชุมนุมเป็นสิทธิ์บ้างอันนี้คือเทคนิคของโจรเขา เราต้องตั้งโจทย์ให้ตรงเรื่องตรงประเด็นก่อนนะครับว่าพวกทะลุแก๊สที่มาสามเหลี่ยมดินแดงกับทุกคืนเนี่ย มาชุมนุมเพื่อสันติปราศจากอาวุธหรือว่ามาก่อการจลาจลการเมืองเป็นภัยสังคมเป็นภัยความมั่นคงซึ่งมันผิดกฎหมายใช่หรือไม่ ตอนเกิดเหตุนี่สองยามนะครับคือเป็นเวลาเคอร์ฟิวใช่หรือไม่ แล้วแก๊งทะลุแก๊สเนี่ยมั่วสุมกันอยู่ได้อย่างไร ฝ่าฝืนกฎหมายใช่หรือไม่ ที่เป็นฝูงไล่ทุบตีรถเจตนาทำร้ายตำรวจอย่างที่ลุมทุบตีบาดเจ็บไปแล้วหลายนาย นั่นกฎหมายกึ่งฆาตกรอยู่แล้วใช่หรือไม่ แล้วที่ตะโกนว่าตำรวจฆาตกรสรุปแล้วเนี่ยทะลุแก๊สต่างหากล่ะครับคือฆาตกรฆ่าตำรวจ เป็นฆาตกรที่ถูกจับแล้วตีตัวเด็ก ในอุปถัมภ์สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในอุปถัมภ์สสก้าวหน้าในอุปถัมภ์ธนาธร ไม่งั้นเนี่ย จะร้อนตัวถึงขั้นออกแถลงการหรือแถลงข่าวกันเลยครับ